ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนิกนะครับ วันนี้ก็คือโดนเพื่อนส่งมาเชือดนะครับ ทุกคนก็คือจะเป็น เพื่อนของลูกค้าของช่างแว่นอีกทีนึงนะครับ แล้วก็วันนี้ไหนขออนุญาตดูเล็บหน่อยสิ่งที่อยากได้
นี่ค่ะ
ทรงมาร์กี้ปัจจุบันนะครับ ทุกคน แซบ แล้วก็มาดูผมปัจจุบันของคุณนิกกันนะครับ นี่ กล้อง follow มาเลยครับ คือน้องเหมือนว่าไปตัดบ๊อบเป็นบ๊อบทรง A ตรงๆ แล้วก็อันนี้มีการ layer แบบมันจะบุ๋มๆนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราแก้ให้เป็น คือผมของมากกี้ตรงนี้จะมีหน้าม้า แล้วก็จะมีโชว์ตรงนี้นิดนึง แล้วเวลาเสยแซบ
โอเค
อันนี้ก็คือจะดึงความเป็นตัวตนของเราออกมาให้เต็มที่เนาะ อันนี้คือมันไม่โอเคเลย เดี๋ยวน้องแว่นดูแลให้นะคะ
โอเคค่ะ
จ้า โอเค นี่เราก็ได้ช่อหลังของมาร์กี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเก็บข้างหน้ากันนะครับทุกคน หน้าม้าเบลเบลใสๆ เนี่ยโอเคมากเลยข้างหลัง ไม่ต้องเซ็ตก็โอเคเลย นี่อันที่ยากที่สุดอยู่ตรงนี้ <laughs> และยากและเสี่ยงที่สุดที่มันจะแหวกอย่างนี้ แต่เราจะค่อยๆนะครับทุกคน เพื่อความปลอดภัยเราจะแค่จมูกก่อนนะครับ <laughs> นี่ แต่ของมาร์กี้เขา ตรงคิ้วเลย แต่เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บเพราะว่านี้ขึ้นฐานทรงไว้ก่อน มาแล้วจ้า ใจหายแวบ นี่ปล่อยหวาน ช่างยังตื่นเต้นเลยเพราะว่ามันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมาก ว้าว ไอ้ยา มาแล้วครึ่งทาง โอเคเดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อน นี่อย่าไปยุ่งกับเขา <laughs> มาร์กี้ก็มาร์กี้เถอะ เจอนุกนิกเข้าไป <laughs> ดู เฮ้ย มาแล้ว ช่างตื่นเต้นกว่า <laughs> เพราะว่าเปลี่ยนเยอะมาก ปาล์มเอ้ย พี่ได้ up skill อีกแล้วปาล์ม <laughs> แต่ถ้าผมอยากโศกตัดไม่ได้นะ บอกไอ้เจ้าปาล์มไว้แล้วว่าถ้าอยากโศกมากคือพี่ตัดให้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่ได้กับทรงนี้ ว้าว ว้าว เธอเห็นไหม เธอเห็นไหม ไม่ต้องเซ็ตเลย เขาเป็นทรงอัตโนมัติ
เหมือนกันเหมือนกัน
ว้าว
โอ้มันจะเบาหัวมากเลย
ใช่ ดูแลง่าย เป่าจบ ใส่เน็ต อะไรนะ หมวกว่ายน้ำก็สบาย โอเค ว้าว เข้ามาก ทีนี้มาฟัง ทีนี้เราก็จะมาเก็บข้างบนเชื่อมส่งกันนะครับ ปกติเคยตัดผมกับผู้ชายไหมครับ
อืมไม่เลยค่ะ
เอาโล
ใช่เออเออใช่ไม่เคย
ไอ้เจ้าปาล์มนี่บิวเก่งจริง
ไม่เคยเลย แต่ไม่เคยตัดสั้นขนาดนี้
นี่คือครั้งแรกไอ้ยะ
ครั้งแรก
เก่งไว้นะ ตอนเวลาดึงเก่ง ถ้ามันเห็นไหมว่าสองข้างเห็นไหม ถ้าเราเอาขึ้นแบบมาร์กี้คือมันจะไอ้นี่ไปใหญ่เลย อันนี้เรายังสามารถ เผื่อไว้ก่อน เดี๋ยวเป่าแล้ว recheck อีกทีหนึ่ง เราก็จะเป็นในแบบฉบับของเรา แต่น้องมาร์กี้เขาก็เซตแหละ แต่ละรูปแต่อะไรเนี่ยเขาเซตก่อนออก ว้าว ทีนี้เหลือเก็บงานตอนแห้งอีกทีหนึ่ง อันนี้กรอบทรง เหมือนจนไม่ต้องเซตเลยอะข้างหลังอะไรแบบ
ไม่บ่มแล้วใช่ไหม
ไม่บุ่มแล้วจ้า <laughs> ไม่มีแล้วจ้า มีแต่ curve ลง <laughs> เดี๋ยวเรามาเป่ากันจ้า โล่งจริง <laughs> ว้าวก้มหน่อยจ้ะก้มเลย โอเค โอเคนั่งแบบนี้ไว้นะอย่าเพิ่งเสยนะ ทีนี้หน้าตรงโอเค ว้าวตะแคงตะแคง นี่ นี่ขนาดยังไม่เซ็ตนะ โอ้ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนจริง เห็นไหมช่อนี้ แบบ แล้วไปส่งเออยู่ที่ตั้งนั้น โอ้ยยอ ครั้งแรกที่ตัดสั้นและครั้งแรกที่ตัดผมกับผู้ชายจ้า โอเคเลย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเพราะว่าเราผมเรา
มันก็สูงหน่อย
อันเนี้ยยังแบบยังโอเคอยู่แต่ถ้าสั้นกว่านี้มันจะดีดแบบพลังเยอะเลย เพราะฉะนั้น เปลี่ยนมุมกล้อง หาไมค์ เราอยู่ไหนเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวติด เราจะมาเป่าเซตผมกันนะครับทุกคนวิธีเซตผมทรงนี้ก็คือก้มแล้วเป่าจบเลยครับ คุณนิกเป็นลูกคนสุดท้องไหมครับ ดูจากกะโหลกศีรษะ
อ๋อเหรอคะ ใช่
กะโหลกเขาบอก
อ๋อ
<laughs> หัวทุยมาก
อ้าวคนแรก
แม่รักมากแม่ประคบประหงมมากแม่สปอยมาก
อ๋อ
เราก็ก้มเป่าแล้วทำให้หนังศีรษะมันแห้งพยายามเน้นหนังศีรษะแห้ง พอหนังศีรษะเริ่มแห้งทีนี้เราใช้ลมเย็นย้อน ก็จบเลย ข้างนี้ก็เข้าล็อกแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยสระรอบสองมันจะเปลี่ยนจริงๆ ถึงต้องสระเพราะว่า ถ้าผมที่เคยเป็นทรง A มานานๆน่ะรากผมมันจะผิดเพี้ยน พอเราเปลี่ยนลุคไปเลยอะผมรากผมมันจะยังไม่กระดก
อืม
เนี่ยพอสระแล้วเข้าล็อกอ่ะ
อืม รอยหวานใช่ไหม
ใช่ใช่สมใจเลย <laughs> จุดขายเลย
อืม
เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับเดี๋ยวแพนกล้อง ทีนี้หนังศีรษะเริ่มหมาดแล้วนะครับทุกคนแล้วทีนี้เราใช้ลมเย็นย้อนขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ใช้ลมเย็นย้อนขึ้นมาเลย ย้อนย้อนย้อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงไหนมันแลบตรงไหนมันไม่เข้าทรงเราก็จะเก็บงานกันอีกรอบ ลองดูข้างนี้ลองดูข้าง เอ้ย โอเคเลยไม่ต้องเซตอะไรเลย เนี่ยแล้วเราก็จะโกยซ้ายคือมันได้หมดเลย เพราะอันนี้คือผมธรรมชาติไง จะซ้ายจะขวาแล้วเวลาเนี้ยคือก้มเป่าแล้วก็เสยลมเย็นจบ ระหว่างวันก็เอามือเสยเอาแล้วพอนานๆเข้ามันจะเข้าล็อกตาม cutting ของช่างเลย แต่ใหม่ๆอาทิตย์แรกจะยังแบบยังกระดกกระเดกอยู่นะเพราะว่ารากผมที่เราเคยเป็นทรงเกเนาะมันก็จะเป็นอีกทิศทางหนึ่ง โอเค เนี่ยดูสดใสดูเด็กน้อยดูแบบ ดูเป็นเราอ่ะ โอเคโอ้โหชอบอุ้ยเข้าล็อก เหมือนต้องเก็บฝั่งนี้นิดนึงอันนี้ยาวไปนิดนึงนิดเดียว ให้มันเชื่อมตรง อันนี้ยาวไปนิดนึง เนี่ยเป่ายุ่งยุ่งเหยิงเหยิงก็เป็นทรงแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหมโอ้โห แค่เราเอายมย้อนซ้ายขวาปุ๊บ ก็เป็นจุดแตกพอดีเลย เดี๋ยววันขออนุญาตเก็บ นี่เราดูข้างหลังตะกี้ข้างหลังมันไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้คือสะรอบสองนี่คุณนุ๊กโอ้เนี่ยเข้าล็อกเลยเพียงแต่อันเนี้ยมันยาวไปนิดนึงเนี่ยอันเนี้ยโอเค รอดตัวแล้วบักปาล์มเอ้ย <laughs> พี่รอดแล้วปาล์ม <laughs> ส่งมาแต่ละเคส <laughs> โอเค น้องมันได้หลายมุมเลยที่เราจะถ่ายรูปเนี่ยโอ้ ว้าว คิว6 โมงพี่มาแล้ว
ปกติผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากัน
แล้วแต่ใช่แล้วแต่รอบของเขา มีหมดเลยเขาตัดได้ทั้งชายทั้งหญิงหมดเลย ยาวไปนิด โอเค ตะกี้มันยาวไปนิดนึง โอ้โห เนี่ยอันเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเท่ากันแต่ถ้าลงมาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเพราะว่าเห็นไหมว่าโคนอันเนี้ยมันอย่างนี้แต่อันนี้มันอย่างนี้ เราโอเคไหม แล้วเดี๋ยวจะแนะนำผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเพื่อนหยิบกระเป๋าก่อนนะ สวัสดีครับเชิญเลยครับจ้ะ <coughs> เจอที่แบบสามารถเสยได้ โอ้โหเท่ นี่ เห็นนะเสยได้แล้วตรงนี้ก็เป็นริ้วๆเป็นริ้วๆ เก็บงานตรงนี้นี่สวัสดีอีกรอบนึงนะครับอันนี้ก็เสร็จงานแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่นะครับทรงมาร์กี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ ก็มาจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูข้างหลังนะครับทุกคนนี่ เห็นไหมข้างหลังทุยส่วนฝั่งนี้นะครับขออนุญาตนะครับนี่อันนี้ก็จะลงมารับนะครับถ้าทัดหูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นทรงผสมนะครับทุกคน เสยได้แสกได้ปัดได้ได้หมดเลยเดี๋ยวให้ คุณนุกพูดหน่อยนะคุณนิกขอโทษ ตื่นเต้น เดี๋ยวให้คุณนิกพูดหน่อยว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกของเราที่ตัดสั้นที่สุด
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกเบาสบายแล้วก็ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
เปลี่ยนมากเลยใช่เปลี่ยนมากเลยตรงปกไหม
<laughs> หน้าเปลี่ยนไปเลย <laughs> เออเพราะว่าตั้งใจตั้งใจใช่ใช่
เนาะตรงปกเลย
คือตั้งใจว่าแบบอยากจะแบบกลับไปรักษาแล้วก็
จบ
ได้เลยใช่
เนี่ยอันนี้เราก็ไม่ได้เซตไม่ได้อะไรเลยก็คือก้มแล้วก็เป่าแล้วก็เสยแล้วก็คือจบเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค ยังไงก็ แนะนำให้มาเปลี่ยนทรงกันนะครับ
ได้
อย่าอยู่ใน comfort zone เดิมนะครับ เพราะว่าเรายังมีร่างทองที่ช่างสามารถเปลี่ยนคุณได้นะครับทุกคน โอเค ขอบพระคุณมากครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะสัวัสดี
บ สวัสดีครับ ผมช่างแว่นร้านทรงไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปการตัดผมของช่างแว่นช่างแดนร้านทรงไหนนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผม อยากตัดทรงไหนใครมีปัญหาตรงไหนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างแว่นจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ท่านไหนที่อยู่จังหวัดไหนยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ร้านทรงไหนอยู่บ้านฉางระยองนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆแวะมาระยองก็เข้ามาทักทายหรือว่านัดคิวมาตัดผมกับช่างแว่นได้เลยนะครับ แล้วก็พี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่างแว่นได้ทำคลิปที่มีประโยชน์ที่มีสาระในการตัดผมนะครับ เพื่อให้พี่ๆได้รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแว่น ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ